วันนี้ทีมงานเขาบอกว่าให้ผมมาสอนทำเมนูแซ่บๆง่ายๆให้คนที่อยู่ที่บ้านเขาทำตามกันได้ แต่มาบอกว่าให้ผมทำวิธีการทำแบบเจ๋งๆว้าวๆแล้วคนที่อยู่ที่บ้านเขาจะทำตามกันได้ไหม ตกลงเขาจะเอายังไงทำไมเขาไม่ประชุมกันก่อนให้มันเรียบร้อย ปะโถจะเอายังไงกันแน่
แล้วจะไม่ทำเหรอคะ
ทำครับทำเพราะว่าช่วงนี้ผมใช้เงินเยอะครับโค้ชผมแพงแล้วผมต้องเอาไปปั้นกล้ามด้วยครับ แต่ถ้าทีมงานอยากให้ผมทำเมนูเจ๋งๆว้าวๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดยำชุดใหญ่ให้เลยครับ เดี๋ยวผมจะยำโชว์ให้ดู ตรงตามบีฟแน่นอน
Work from home กินหรูอยู่บ้าน
กาบเหชมเครื่องคาวหวานพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2กล่าวไว้ว่า ยำใหญ่ใส่สารพัดวางจานจัดหลายเหลือตรารสดีด้วยน้ำปลาญี่ปุ่นล้ำย้ำยวนใจ คุ้นๆกันแล้วใช่ไหมครับยำเป็นอาหารที่อยู่คู่คนไทยมานานแสนนานคือการนำเอาเนื้อสัตว์ผักต่างๆและน้ำปรุงรสมาคลุกเคล้าให้เข้ากันให้รสชาติทั้งหมดซึมซาบเข้าด้วยกันหลักๆจะมีด้วยกันทั้งหมด4รสชาติครับนั่นก็คือเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด แต่ในปัจจุบันคนไทยได้พลิกแพลงนำเอายำต่างๆมาทำให้รสชาติจัดจ้านมากยิ่งขึ้นทั้งยำหมูยอน้ำปลาร้ายำแซลมอนยำไข่มดแดงยำขนมจีนสารพัดวัตถุดิบที่หาได้เราก็เอามาทำยำยำจึงเป็นเมนูยอดนิยมของคนไทยทุกเพศทุกวัยจริงๆครับ ยำที่ผมจะทำในวันนี้คือยำไข่แมงดาแต่มันไม่ใช่ไข่แมงดาจริงๆเพราะว่าเจ้าไข่แมงดาเนี่ยบางทีมันอาจจะมีพิษกินเข้าไปแล้วอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ ผมก็เลยคิดค้นวิธีการผลิตไข่แมงดาขึ้นมาเอง กับเมนูแสร้งว่า(เป็น)ยำไข่แมงดา ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยครับ ขั้นตอนที่1เราจะต้องผัดตัวกะปิก่อนครับ เมื่อกะปิส่งกลิ่นหอมคละคลุ้งแล้วนะครับเราใส่ไข่แดงเค็มลงไปครับผัดไข่แดงเค็มกับกะปิให้เข้ากันนะครับวิธีการสังเกตว่าไข่แดงเค็มของเราใช้ได้หรือยังก็คือจะมีฟองลอยขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งกลิ่นหอมของไข่เค็มอย่างชัดเจน หลังจากผัดได้ที่แล้วนะครับตามด้วยของเหลวคือกะทิและน้ำเปล่า ปรุงรสก็ด้วยเกลือและน้ำตาลครับ และสิ่งมหัศจรรย์ที่จะช่วยในการผลิตไข่แมงดาของผมให้สมบูรณ์แบบก็คือ วุ้นผงตราโทรศัพท์พร้อมตอบรับทุกไอเดีย ผมเป็นเชฟผมก็ใช้ประจำครับ เอาไป adapt ทั้งได้เมนูคาวและหวาน เพราะเขาทำจากสาหร่ายทะเลสีแดงเกรดพรีเมียมที่มีแคลอรี่ต่ำและไฟเบอร์สูงและมี gel strength สูงทำให้สามารถฟอร์มตัวขึ้นรูปได้หลายรูปแบบตามต้องการ เหมาะที่จะนำมาทำเป็นเมนูแสร้งว่าเป็นยำไข่แมงดาจริงๆครับ หลังจากที่เราใส่วุ้นผงลงไปแล้วเราจะต้องตั้งไฟให้เดือดเป็นเวลาอย่างน้อย1 นาที หลังจากนั้นเราจะนำไปปั่นครับเพื่อให้วุ้นผงของเรานั้นละลายเข้ากันทั้งหมดกับไข่แดงของเราครับ เมื่อเราปั่นส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะมาทำการทำเป็นแสร้งว่าไข่แมงดากัน และวิธีการผลิตไข่แมงดาของผมก็คือผมจะใช้สลิงครับดูดไข่แดงเค็มขึ้นมาแล้วนำไปหยดลงไปในน้ำมันเย็นจัดซึ่งจะต้องเป็นน้ำมันที่โดนความเย็นแล้วไม่เป็นไข่ ค่อยๆหยดลงไปครับทีละเม็ดทีละเม็ดให้เป็นลักษณะกลมๆเหมือนไข่แมงดา หลังจากนั้นเมื่อเขาเซตตัวเราก็ต้องนำมากรองครับ แค่นี้เราก็จะได้แสร้งว่าไข่แมงดาคือการแสร้งทำหรือทำให้เหมือนแต่ไม่ใช่ของจริงครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำยำกันครับ โดยการเคี่ยวน้ำปลาน้ำตาลปี๊บและน้ำกระเทียมดอง เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันและเหนียวข้นครับ หลังจากที่ส่วนผสมน้ำยำของเราเคี่ยวจนข้นได้ที่แล้วเราจะนำมาผสมกับน้ำมะนาวและพริกขี้หนูตำครับ เสร็จแล้วครับกับน้ำยำรสแซ่บแบบไทยๆของเราเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรสแน่นอนครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำยำแซงว่าเป็นไข่แมงดากันนะครับก็จะประกอบไปด้วยหอมแดงซอยถั่วลิสงคั่วตะไคร้ซอยกระเทียมดองเนื้อมะม่วงน้ำดอกไม้เนื้อปู และแซงว่าเป็นไข่แมงดาของผมครับ และก็น้ำยำ ใบสะระแหน่ผักชี คลุกส่วนผสมให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันครับ เพื่อความอลังการเดี๋ยวผมจะจัดเสิร์ฟลงบนขาปูครับแล้ววางลงบนแมงดาทะเลอีกทีครับ คุณผู้ชมจะจัดแบบไหนก็ตามใจชอบเลยครับ แต่ผมทำเพื่อความเท่เฉยๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แสร้งว่าเป็นยำไข่แมงดา ยำแบบไทยที่อร่อยครบทุกรสชาติ เพราะมีความเค็มๆมันๆของซอสไข่เค็ม ที่ทำจากวุ้นผงตราโทรศัพท์ ให้กลายเป็นเม็ดไข่แมงดา ผสมผสานน้ำยำรสแซ่บและเครื่องยำหลากหลาย รับรองว่าอร่อยจนลืมยำไข่แมงดาแบบธรรมดาธรรมดาไปเลยครับ เพียงแค่เรากล้าคิดกล้าลองกล้าออกนอกกรอบ ก็สามารถพลิกแพลงเมนูเดิมๆ ให้สร้างสรรค์เป็นเมนูที่กู๊ดไอเดียได้แบบนี้ครับ เป็นไงบ้างครับทีมงาน ว้าว พอไหมครับ เพราะนี่คือ Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.